ทอโหกอะไรของมันครับเนี่ย ลูกผู้ชายพันธุ์ดีเก็บหมด
ลูกผู้ชายพันธุ์ดีชนะทองหูขาดแต่แพ้นาชีนะคะ
นาคีมึงมาจากไหนอีกลูกพี่ในคลิปไม่มีเว้ย
ฟ้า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 ยังไงนาคีก็ชนะนะคะ
มามางั้นมึงเอานาคีมึงมาสู้เลยครับเนี่ย
นาคีกูเก่งอย่างไรค่ะมึงจะเอาตัวอะไรมาสู้ก็ไม่ชนะโลกให้มาสามตัวเลยเว้ย เดี๋ยวมึงเจอคำแก้ว
เอาลูกผู้ชายไม้ตะพดไปก่อนละกัน
เป็นไงเจอนาชีกูไปดิฮ่าฮ่าฮ่า
ยังไงดีล่ะ งั้นผมฝากหน่อยละกัน
ต่อให้มันตีนาชีกูจนเลือดเหลือศูนย์ยังไงก็ไม่ตายเพราะนาชีกูเป็นอมตะฮ่าฮ่าฮ่ามึงเจอนาชีกู
ตอนนี้แหละครับ
นี่ก็จะต้องมี และพลังอำนาจแห่งความจริงจงลบล้างความชั่วออกไปให้หมดสิ้น
นาคีเก่งอยู่แล้ว ขอคนเพิ่มหน่อยละกัน
ไม่จริงไม่จริงไม่จริงกูฟ้องสมาคมนาคีกูแน่
ไม่ต้องไปเรียกพวก ขอบล็อกเลยละกัน นะ ไป เจอกันละกัน ฮ่าฮ่าฮ่า ไปแล้วครับ วัยรุ่นนาคี